ตัวฉันมีนามว่าฮิโนโกะกินอายิโนโมโตะเบิดมือละสองกะละมัง กินไปกินมาจนว่าหมอยบ่ยัง จนว่าไตพังเดี๋ยวฟอกอาทิตย์ละสองเทียง ปีนี้ฉันขายของอยู่ที่ตลาด ปีนี้ฉันขายของอยู่ที่ตลาด ขายผักกงผักกาดอยู่ที่ตลาดหลักซี ขายไปขายมามันก็พอซ้ำนี้ย้อนเศรษฐกิจบ่ดีสิมุมขายหึงบ่นอว่า โอ้ย รัตนา เยัย เอ้า อีควาย อีควาย
ว่ายังไง
เอิญ เอิญนั่นก็สิบ่อย่างนี้จะติคนเอิญใจเห็นไหม
โอ้ย หาสูบใส่มันก็เอิดคอยโพด
มานั่หาฉันได้เป็นผู้ใดมาหาว่าหันนี่
แม่ไผ่
เอาเห็นผู้ชายรอๆกับดมๆมองๆอยู่ว่าหันก็เลยนำมาเบิงเป็นผู้ใดฉันเด้
เสียใจนะฉันไม่บอก
ซื้อว่าจังไหนก็ซื้อเสียงเรียกน้ำเจ้าของซื้อว่าอีหยังก่อนมั้งหันน่ะ
โอ้ยฉันชื่อ รัตนามน้องรัตนสิน
รัตนา
เอ้า
โอ้ยเบิงหนังหนามันคือทางลัดไปหน้าแท้ โอ้ยเบิงดีๆมันคือหมอลำท่องสีแท้
อ๋อ
เอาว่าเป็นแมนอยุตินี่
ไม่ใช่
นี่แม่ แมนแท้ๆนี่แหละสังเกตจากร่องพื้นเหลียงๆสีคือบักม่วงสุกนี่
โอ้ยมันก็ว่าบาปกูคักเนาะ เอ้า
อะไรจริง
เบิ้งสังหรณ์ไปสังหรณ์มา
สังเกต
เอา ดี สังเกตดิสันแม่นไผ่ละเนี่ย
เอาในบทนั่นชื่อว่ารัตดา
เลอ
รัตดาเป็นเพี้ยนบ้านสันดิ
หรอ เทียนบาจะได้เฮียนกูอยู่หลังเดียว
อันพรอปก็มีสามีเขาบ่มีงบเขาก็เฮ็ดอันเดียวทั้งนี้ล่ะ
ตี อ๋อสังเกตไปสังเกตมาว่าคืออีบอยเบิกบานแท้ฮะเนี่ย
คือสิว่ากูคือมัน
เอาบ่คือจะไดเบิกคิวนั่นคือห่วงขู่
ก็สิว่าผู้อื่นก็สิว่าคักว่าแน่นอนเอานี่บ่ได้มาซื้อๆเด้มาซ่อมแล้วก็เอาของมาขายพร้อมซื้ออุดหนุนซอยฉันแน่
โอ้จะเป็นมาขายเนาะขายอีหยังละหนู
เอาก็มีทั้งผลไม้มีทั้งผักมีทุกอย่างทุกแนวไม่เห็นติเนี่ย
โอ้ย มาบลงทุนแท้
60 บาทผลนี้ฮา
หายใจ
กูชื่อเอง
โอ้ย
เพราะว่าสิเป็นเมนูผลไม้นี่สิมี มะนาวมังคุดละมุดลำไยมะเฟียงมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม
ชัยโยโหฮิว
ที่อยู่หาพร้อมติ มันเป็นรายการอาหารกูที่กูขายของนี่แม่มึงสิหิ้วเฮ็ดหยัง
อ้าวกูก็ว่าเป็นเพลงอนุบาล
บ่แมนอุดหนุนซอยแน่สักอันสองอันแน่
โอ้ย ว่าพืชผักพืชหญ้ากับมีหลายอยู่ดอกเอาไว้ก่อน ที่เอาผลไม้มีบอ
ผลไม้
เออ
เอาจะเอาอะไรเลย
ก็อยากกินอันแนวหวานหวานน่ะ
เนี่ยหวานหวานสมใจสิเป็นแอปเปิ้ล
บอ กี่ข้านปอกเปียก
อีหยังสนะ
เอาอัน แนวใส่ลาบไหมเฮ้ย
อะไรเหรอ
บักนาว
บักนาวโคตรพร้อมกี่บานท่านน่ะ
เอามันประวานติ
บักนาวมันกระจมจนตัวเอาอันอื่นบ่ได้เอามา
เอาบักพร้าวจะมีบอบักพร้าว
อุ้ยบักพร้าวซุมือก็เอามาอยู่เอี่ยแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอามา
เป็นอย่างล่ะ
แพงไว้เฮียนตัวอยู่เฮียนมีงาน
งานอีหยัง
เขาตักบุญบาเขาตักบุญบ้านเฮ็ดบุญบ้านอยู่เฮียนนั่นน่ะ
ตักบุญบ้านแม่ตักบาทอีเป็ด
ตักบาตรเฮ็ดบุญบ้านสันดอก
โอ้ ยตี
แพงไว้เฮ็ดขนมหมก
เฮ็ดขนมหมก
เฮ็ดบุญแจกข้าวตัว
แจกข้าวเฮ็ดหยัง
เอาหาพอมึงหั่นดิ
หาแห่งสูบใส่มึงเอ้ย เฮ็ดบุญอันเฮ็ดบุญบ้านวะตี
แมว
อะตอนมันเฮ็ดบุญอันเฮ็ดขนมหมกบลันเหลียน้ำมันบ่
น้ำบ่ได้ใส่กับใส่แกลลอนไว้อยู่สิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะอีไอ
เสียไว้ล่างหนาพอมึง
เสียใจแม่กูท่านได้ตายพ่อกูท่านได้ตาย
เหรอเอาพ่อกูคือตาย
พ่อมึงตายแล้วตี
เออ
โถโถ พ่อมึงตาย
อ้าวทำไมพ่อกูตาย
พ่อมึงตาย
เอา หาสูบใส่มึงเอ้ย โอ๊ย เว่าคู่มือนี่นะโลกโซเชียลมันไปไรอยากดังนี่ให้จังไหนอยากดังอยากคือเขาแต่อยากดัง
โอ้ฉันสามารถแนะนำได้เลยขันอยากดังซุมือนี่บ่ต้องไปเป็นนักร้องบ่ต้องไปเป็นดาราให้มันยาก
เป็นหยังสัน
เอากินอันนี้สิคะ
กินอะไรคะ
กาโตะ แต่ว่าไม่ใช่กินอยู่บ้านเราธรรมดานะ
ไปกินอยู่ไหนล่ะ
ต้องไปกินบนรถเก๋งที่สันเขียน
อ๋อ โอ้ยสันเขียนฉันก็ไม่ชอบเท่าไหร่ฉันชอบริมสระ โอ้ยมึงไปไหน
กูไม่เกี่ยวนะ
สาคางเฮี้ยนกูเหม่นี่สาคางเฮี้ยนกูดีเหม่ โอ้ย เบิ้งอะไรเบิ้งกันอุ้ยใหญ่เอ้ยบาไปละก็ได้
อะไรสิ
ช่วงนี้ละรู้สึกว่าสันนี่มนมองในชีวิตซะเหลือเกิน
มนหมองในชีวิตหมายถึงนามึงตี
หน้ากูบ่ได้มอน
อันไหนฉันมนหั่นน่ะ
ชีวิตนี่ไหลไปขายอย่างกระบะลำบ่ร้อยขาดทุนเบิด
โอ้ยพอดีเลยฉันเฮ็ดหลากหลายอาชีพมานี่สิเบิ้งดวงให้ไพ่ยิปซี่มาพ่อใหญ่สิเบิ้งดวงให้
เอา
อ้าว
ใส่
สิเบิ้งดวงไพ่ยิปซี่ให้
อาเบิ้งอามา
จะขาเจ้า
เอาขาเดียวจะมันจะมั่นใจเลยนะปูผาทำไม โอ๊ย จะเป็นเห็นหยังกระได
จะขา
เอาขาเดียวมึงอาจจะขาเฮ้ย
สองสามสามขา
เอาขาเดียวอีปอพอข้านแจก
หลายแท้ เอาแจกแล้ว
อาไม่ ดอกเดียวกันเลยของกู
เอาสิทำได้ให้
ดวงกู
เออ
ดวงเจ้าเอาไงคืนไงคืนก้อน
หงายละนี่เอาหงายทำไม
ดวงกูบอด
บอดแม่มึงจังไดหกเด้งตัวเนี่ย3 2 โตนั่นน่ะ
ดวงพอเนี่ยนั่นบอดก็จริงอยู่แต่ว่าดวงมึงเนี่ยสิทำได้ตามเกณฑ์
เอาไปจังไดเบิ่งให้ได้หมอ
ดวงเธอนี่เป็นดวงกินเจ้า
เอาไปยังคือกินเจ้า
เอาก็มึงปอกเก่ากูปอกแปดอีกล้วย
โอ้ยหาเมื่อยเมี่ยนไว้ทำไมอีหา
เอาสิเมียนไว้
เอาเมี่ยนไว้กูสิเรียนอยู่มืออื่นน่ะ โอ้ย ว่าละกระไร
ไปก่อนเด้อสนะ
มึงสิไปขายอย่างละอีพ่อสอ
อีหยังคือมีอักษรย่อกับกูแท้
เอาพ่อสอกานั่นแหม
พอสอย่อมาจากอะไรล่ะคะ
พ่อสอย่อมาจากเพื่อนสาวไงคะ
แจ็คสันกับสิไปก่อนเด้ออคอ
อย่างละออข้อ
อีควาย